พระตำหนักสง่างาม ลือนามสวนสมเด็จเกาะเกร็ดแหล่งดินเผา วัดเก่านามระบือ เลื่องลือทุเรียนนนท์งามน่ายนศูนย์ราชการ
ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เมืองนนทบุรี ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นครั้งแรกจากเมืองนนทบุรีศรีมหาสมุทร เป็นเมืองนนทบุรีศรีมหาอุทยานต่อมาเปลี่ยนเป็นพระนนทบุรีศรีเกษตรารามมีหลวงปลัดได้แก่หลวงสยามนนทเขตขยันปลัดและหลวงรามันเขตคดีหรือเนียมนนทนาครเป็นปลัดรามันเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่ง
นอกจากนี้แล้วในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนิน ร่วมฉลองวัดเสาธงทอง ที่เจ้าจอมันดาอัมพา พระสนมเอกในรัชกาลที่สองบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้น ภายในวัดมีวิหารเป็นโบราณสถานที่สำคัญ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้บูรณะวัดปากอ่าวจนแล้วเสร็จ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด และโปรดเกล้าให้เปลี่ยนนามวัดเป็นวัดปรมายิกาวาสวรวิหาร มีความหมายว่า วัดของยายสมเด็จพระมหายิกาเธอ พร้อมทั้งยกฐานะให้เป็นพระอารามหลวง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าสร้างมัสยิดบ้านตลาดขวัญ มัสยิดแห่งนี้ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอาหรับว่า มัสยิดอิดายาตุนอุมมะ เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในเมืองนนทบุรีก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่ง คือเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เรือพระที่นั่งสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี ได้ประสบอุบัติเหตุล่มลงในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณตำบลบางพูด รัชกาลที่ห้า โปรดเกล้าให้สร้างพระเจดีย์ขึ้น ณ บริเวณที่เรือพระที่นั่งซึ่งปัจจุบันอยู่ในเขตของวัดเกาะพญาเจ่ง นอกจากนี้แล้วที่นนทบุรีก็ยังมีการทำอิฐทนไฟแห่งแรกในเมืองไทย เรียกกันว่าอิฐบบท ก็ย่อมาจากบางบัวทอง
ที่ปล่องเตาอิฐบบท ยังมีส่วนช่วยชีวิตคนไทยที่ปากเกร็ด ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ทหารฝ่ายพันธมิตรได้ตกลงกับขบวนการเสรีไทยว่า จะไม่ทิ้งระเบิดบริเวณโรงงานเตาเผาอิฐ และบริเวณที่ใกล้เคียง เนื่องจากเป็นสถานที่ซุกซ่อนอาวุธยุทโธภัณฑ์ ของขบวนการเสรีไทย เพื่อรอวันดีเดย์โดยจะสังเกตจากปล่องเตาอิฐ ซึ่งมีความสูง และมองเห็นได้แต่ไกล ปากเกร็ดจึงปลอดภัยจากการทิ้งระเบิดของฝ่ายพันธมิตร ซึ่งปัจจุบัน ไม่มีโรงอิฐหลวงเหลืออีกแล้ว